สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นเจ้าตัว E N C นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามสามหนึ่ง แบบแต่งนะครับ เพราะว่าบอยเคยทำรีวิวแกะกล่องใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ที่ชอบเพราะว่ารางหน้าเขาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมได้ทำการแต่งหรือว่าเสริมหล่อเข้าไปนั่นเอง ก็จะมีนะครับพานท้าย X Power นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ต่อมาก็จะเป็น scope ครับ Vision King นะครับ พร้อมขาจับ scope แล้วผมติดสติกเกอร์ลงไปเนาะ เดี๋ยวเรามาให้ชมภาพโดยรวมก่อนนะครับ รางหน้าจะเป็นรางหน้าแบบ M-Lock นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ปลอกแสงก็เป็นปลอกแสง ซี คิว บี ทั่วไปนะครับ ตัวนี้เปิดกล่องมานะครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็จะเป็นแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตัวปืน ส่วนแบตหรือว่าพวกที่ชาร์จอะไรเงี้ย เราต้องซื้อแยกนะครับ ความแรงนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บวกนะครับ ถือว่าแรงเลยทีเดียวเพราะว่าหน้าปืนเขายาว และความแม่นนี่ก็แม่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าปืนยาวเนาะ ส่วนแม็กยาวๆที่เห็นนะครับ จะเป็นแม็กที่ผมทำการแต่งไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แม็กแต่งนี่เลย แต่ว่าตัวปืนก็จะเป็นตัวปืน E N C เลย ใส่พานท้ายใหม่ เอส แอล เค นะครับ ตัวนี้ปกติจะเป็น เอส แอล เฉยๆเนาะ มันจะยาวกว่าตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยตัวนี้นะครับจะเป็นพานท้ายที่ผมบอก X-Power นะครับ แล้วก็เป็นทรง เอส แอล เค นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสั้น แล้วก็จะมีหูปกวินปลดไวของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ได้มา มันจะเป็นคันลังแบบแต่งเนาะของ E N C เลย ส่วนเจ้าตัวสโคปผมก็ทำการแต่งของ Vision King เนาะ ค่อนข้างเบาสบาย เป้าเป็นแบบตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเป้าเขาสวย มีไฟสองสีนะครับ สีแดงและสีน้ำเงิน นี่ก็ทำการติดสติกเกอร์ใหม่ไปนะครับ สวยงาม กิ๊บมือเป็นกิ๊บมือ เอ็ม สี่ เนาะ เกียร์ภายในเป็นเกียร์ Gen สอง ครับ E N C เลย ตัวนี้ปืนเดิมปืนใหม่ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ต่อมารางหน้านะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อรุ่นนี้นะครับ อ่า สวยงามนะครับ ผมว่าแพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับรางหน้ารุ่นนี้ ปลอกแสงก็เป็นปลอกแสง ซี เค วี ทั่วไปเนาะ อันนี้จะมาทำให้เห็นชัดๆนะครับ แบบบอลบ้านๆเช่นเคยนะครับ แมกกาซีนที่เขาให้มาเนาะ ก็จะเป็นแบบปั่นลานนะครับ ปั่นตรงตูด สามร้อย นัดของ E N C งานก็ค่อนข้างดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับ hop จะเป็น hop แบบโฟวีนสีฟ้านะครับ นี่เลย hop โฟวีนสีฟ้านะครับ คันล้างก็ค้างได้ปกติ โบก็สามารถตบได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตบโบให้รับชมนะครับ งาน E N C จะทำได้ทั้งหมดนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับสำหรับเจ้าตัว E N C สามสามหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวรางหน้านะครับ ผมก็ทำการติดตั้ง rail cover นะครับ แบบ M-Lock ไว้ แล้วก็เป็นกิ๊บมือ M-Lock นะครับ ทรงใหม่สวยงามเลย แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมายิงให้รับชมเนาะปืนเดิมๆ กับการยิงที่ เราจะดูกันว่ามันยิงได้ดีไหมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลย แต่ผมว่างาน E N C ความแรงเขา สี่ร้อยสิบ นี่ทำวิถีกระสุนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อ่า ต่อมานะครับมาดูรางหน้าไปแล้วก็มาดู body นะครับ body เป็น body โลหะเนาะ ลายล่องลึกเป็นลายม้านะครับ safe semi-auto ปกติ นี่เหมือนเดิมเลย นี่ครับ สวยงามนะครับ ต่อมาเนาะก่อนจะยิงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ LiPo นะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มี สิบสอง ซี สิบห้า ซี ยี่สิบ ซี ใส่ได้เลย อยู่ที่วัตต์หรือว่าแอมป์นะครับ ความจุของเจ้าตัวแบตนั่นเองนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้เลย ตัวนี้ผมก็มาใช้เหมือนเดิมครับ แมกกาซีน สามารถใส่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น body กลมเนาะ สามารถใส่ได้เลย เป็น mag stand นะครับ ใส่กระสุน ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัมไว้ให้เรียบร้อยครับ ได้ถอดเจ้าตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังออกนะครับ เดี๋ยวสงสัยว่า เอ๊ะ หายไปไหน ถ่ายแบบรีวิวกลางแจ้งสดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยก็คือการยิงเจ้าตัวปืนบีบีกันนั่นเอง นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยิง semi นะครับ นี่วิธีกระสุนค่อนข้างสวยนะครับสำหรับเจ้าตัว สามสามหนึ่ง ก็คือปืนเดิมๆเลยนะครับ ยิงด้วยกระสุน ยิงด้วยกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม ยังไงครับวิธีกระสุนสวยนะครับ อ่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ระยะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนี่เป็นระยะหวังผลเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอออโต้เลยนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นระบบคลายสปริงเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้เลย ที่ยิงแล้วมีระบบเสียงคลายสปริงก็จะเป็นเฉพาะบางรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเดิมๆที่ยังมี ก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ เลยวิถีกระสุนก็ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว ยิงก็ยิงให้เป็นกลุ่มนะครับ หรือว่าเราจะ ยิงเป็นชุดดีกว่า ผมว่าจะช่วยเรื่องระบบไฟนะครับ แล้วก็เรื่องพวกแบต จะช่วย safety ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ การปรับ hop ก็อยู่นี่เลยครับ ขึ้นลง เอาตามความชอบของเราเนาะ อย่างผมอาจจะชอบตรงแล้วก็ให้มันมุดลงนิดหนึ่งนะครับ บางคนนี่ชอบให้ลูกอะเหินขึ้นมันอาจจะสูงเกินไปนะครับ แต่แบบผมก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าโอเคไหมครับสำหรับปืนเดิมๆดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว E N C เนาะ สวยงามเลยทีเดียว วิถีกระสุนก็ดีเยี่ยมครับ น้ำหนักโดยรวม สองกิโล สามกิโลเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย เพราะว่าใส่สโคปไป เดิมๆก็สวยอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดครับ ขอบคุณครับ